สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป จากทางบ้านเนาะครับพี่น้องทาง เอ่ออำเภอกุดรังสารคามเนาะครับเพิ่นก็มาเอาแอลออนไปใช้ได้โดนเติบละตลอดแรกๆเนาะครับ อันนี้ก็เป็นการไถรีวิวจากผู้ใช้งานจริงเนาะครับอันนี้เพิ่นเพิ่นไถปลูกมันเนาะครับ ผู้นี้นี่เพิ่นขยันเด้ครับเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเป็นจักเที่ยเดะนี่จักว่าเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้เพิ่นก็ไถปลูกมัน ไถดูนี่ชนิดที่ว่าหญ้านี่ปลงบ่ได้เลยล่ะครับนี่เพิ่นขยันคักครับนี่ อันนี้รถของเพิ่นก็เป็นโครงสยามเนาะครับโครงสยามเครื่องก็เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงผานที่เพิ่นใช้นี่เป็นผานสิบแปดเนาะครับผานสิบแปด โครงเป็นโครงของเหล็กเหล็กของสิบเอ็ดเนาะครับ เพิ่นก็ว่าใช้ดีเนาะครับการใช้งานก็ใช้ดีเลี้ยวก็เลี้ยวง่าย จั่งพี่น้องเห็นล่ะครับ ใช้ได้ทุกหางทุกโครงเนาะครับ ผู้เลาไถอยู่นี่ก็ผู้ใหญ่เนาะครับเลาผู้ใหญ่ เลาว่าเลาหนักเก้าสิบเก้าสิบกว่าโลล่ะครับตามที่เลาเว้าคันคันผมจำบ่ผิดเลาว่าเลาหนักเก้าสิบกว่าโลล่ะ อันนี้ก็ถือว่าไถได้ บ่บ่กินแรงเครื่องนะครับตัวเอวอ่อนนี่ แต่ว่าเสียดายเลาถ่ายเลาถ่ายคลิปมาสั้นเนาะครับถ่ายคลิปมาสั้นเลาส่งมาให้เบิ่ง บัดทีนี้ผมก็เลยมาเอามาจับต่อกันให้มันสียาวๆจักหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งสีโดนๆจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่มีโครงสยามอยู่นะครับติดตั้งเข้าไปแล้วก็สิอยู่ในระดับที่พอดีแบบนี้เนาะครับสวยงามแบบนี้ก็ นั่งไถก็สบายเนาะครับ คันอยากสำบายคือเพิ่นก็ จัดเลยเนาะครับเนาะสำหรับโครงสยาม รับรองว่าติดตั้งเข้าไปแล้วนี่บ่ผิดหวังแน่นอนเนาะครับ สำหรับท้ายนี้ก็ ขอบคุณเนาะครับเสี่ยดาวกุดรังเนาะครับ คนขยันแห่งกุดรังที่ส่งคลิปมาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ